Drop ตั้งแต่ เอส หก จนถึง เอส แปด ไปเลยนะครับผมโอ้โห สุดจัดอะโอ้ย ไอ้เหี้ยทีแรก เอส แปด ก็ออกเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยทีที่สอง เอส แปด ก็ออกเลยทีสามไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยทีสาม เอส แปด ก็ออกเฮ้ยทีสี่ก็ เอส แปด ก็ออก กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมปีศาจมหาเทพเลวัดสุดนะครับมาดูกับ warz ToystoryZ นะครับผมวันนี้ผมมารีวิวโปรโมชั่น สองพัน ใหม่นะคนดูก็คือ จะมีอะไรอัปเดตมามั่งนะคนดูเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวในคลิปนี้เลยนะครับผมใครอยากตามเลมาเล่นนะคนดูลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยนะคนดู ส่วนที่ผมอัดอยู่ก็เป็นเวลาตีสามนะก็คือมาทำคลิปรีวิวให้น้องๆดูนะผมยังไม่นอนตอนนี้ง่วงมากเลยนะครับผมมา มาครับผมเราอยู่ตอนนี้เราอยู่หน้ากลุ่มแล้วคนดูใครอยากตามเลยมาเล่นนะคนดูลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้นะผมพูดไปอย่างว่าพูดไปแล้วนะครับผมมา อันนี้ก็คือจะเป็นพ่อค้าเซิร์ฟนะผมเรียกว่าพ่อค้าเซิร์ฟก็ได้นะครับผมเพราะเขาเติมโปรโมชั่น สองพัน ใหม่แล้วครับผมเพิ่งเติมเลยนะ สองพัน ใหม่ก็จะราคาเซตละหกร้อยบาทนะคนดูก็คือเซตบวกแปดนั่นเองนะครับผม ส่วนเซตบวกเจ็ดนะคนดูราคาสามร้อยก็ลดได้นะคนดูเพราะว่าโปรโมชั่นนี้จะเติมห้าร้อยบาทได้นะอ่า ราคาไม่ถึงสามร้อยนะครับผม มันเติมห้าร้อยบาทได้ตั้งเซตหนึ่งนะครับผมปกติเติม เอส เจ็ด จะได้ เซตเดียวนะเอ้ยปกติเติมพันหนึ่งจะได้เซตเดียวนะรอบนี้ก็คือย้ายจากเซตพันมาเป็นเซตห้าร้อยประมาณนี้นะครับผม ได้ได้ข่าวมาว่าแอดมินเขาปรับ rate drop กาชาให้ drop ดีขึ้นด้วยนะคอนโดอ่า มาครับเดี๋ยวผมให้ดูโปรโมชั่นใหม่กันก่อนเลยนะครับผมรูปแรกนะดูเป็นโปรโมชั่นเติมเงินสะสม สองพัน บาทนะคอนโดหรือว่าเซตบวกแปดนะครับผมอาจจะเป็นเซตนี้เลยนะ ซึ่งเซตบวกแปดเนี่ยจะเท่าเท่ากับเซตบวกแปดเก่าเลยนะเอาง่ายสองพันใหม่เท่า สองพัน เก่าประมาณนี้นะครับผม สองพัน เก่าเนี่ยจะมีสองเซตในเซิร์ฟนะไม่รวมกับเซตที่ผมมีอยู่นะครับผมแอดมินก็ทำการแอดมินก็ได้ทำการแบบไม่ปรับสถานะเซตนั้นอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะคอนโดก็คือโปรโมชั่นนี้ยังเล่นได้อยู่นะเป็นเซต เอส แปด เก่านะครับผม damage หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะซึ่ง เอส แปด ใหม่ก็ damage หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เท่ากันนะครับผม ส่วนเซตห้าร้อยนะคอนโดเซตห้าร้อยก็จะเติม เติมเอ้ยเซต เอส เจ็ด นะคอนโดก็จะเติมห้าร้อยบาทได้นะครับผมมีมีดด้วยนะคอนโดก็คือถือมีดจะวิ่งไว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่านี่ดูเอาอันนี้คือไม่ถือมีดนะไม่ถือมีดลองถือมีด เห็นป่ะอ่า ประมาณนี้นะครับผมมา ดูโปรโมชั่นหลักเลยนะครับมาดูก็คือเติมห้าสิบบาทจะได้กล่องกาชา วี สอง ห้ากล่องนะคือก็คือจะเป็นกล่องนี้เลยนะ เติมห้าสิบได้ห้ากล่องเติมพันหนึ่งได้เติมพันหนึ่งได้หนึ่งร้อยกล่องเติม สองพัน ก็จะได้สองร้อยกล่องนะครับผมอ่า ในร้านผมมีสองร้อยกล่องนะเพราะว่าผมได้โปรโมชั่น สองพัน จากแอดมินนะครับผมประมาณนี้ ต่อมาเป็นโปรโมชั่นหนึ่งร้อยห้าสิบนะเขาดูเติมหนึ่งร้อยห้าสิบจะได้กาชาห้าลูกนะเขาดูแล้วก็ได้รับตัวละครหนึ่งร้อยห้าสิบใหม่ด้วยนะครับผมซึ่งกาชาก็จะ เห็นขายกันอยู่กาชาลูกละหกบาทนะอ่า drop ตั้งแต่ เอส ห้า จนถึง เอส เจ็ด เลยนะครับผมอ่านี่นี่นะครับผมในในกาชานี่นะครับผมตั้งแต่ เอส ห้า จนถึง เอส เจ็ด เลยนะ ประมาณนี้นะครับผม ต่อมาโปรโมชั่นห้าร้อยนะเขาดูโปรโมชั่นห้าร้อยก็คือจะได้เป็น เอส เจ็ด นะ นะครับผมอ่า เอส เจ็ด ก็จะเป็นเซตนี้อ่าผมบอกไปแล้วเนาะเฮียอ่าบอกเซตนี้นะเขาดูอ่าปกติจะเป็นเซตพันรอบนี้จะเป็น เซตห้าร้อยประมาณนี้นะผมทุกการเติมเงินจะมี ซี พี แถมไปด้วยนะเขาดูซึ่งก็คือ ซี พี ก็จะเอาไว้เช่าตัวละครนะนี่นะครับผม และไม่พอนะครับผมโปรโมชั่นนี้นะเขาดูใครเติมโปรโมชั่นนี้นะได้ point ด้วยนะครับผมก็คือเติมพันหนึ่งได้ หนึ่งพัน point หนึ่งพัน point เอามาทำอะไรได้ก็คือเอามากดร้านค้านะ ซี พี กับ point นี่คือแยกกันนะเขาดูไม่ใช่อย่างเดียวกันนะ ซี พี ก็คือ ซี พี point ก็คือ point นะครับผมก็คือจะอยู่คนคนละหน้าต่างกันนะ เอ้ยอยู่คนละคนละหน้ากันนะครับผมเช่าตัวละครก็จะเป็น ซี พี ส่วนร้านค้าจะเป็น point นะครับผมอ่า ผมเติมแอดมินให้แอดมินให้แอดมินให้โปรโมชั่น สองพัน เลยมานะก็จะได้ สองพัน point นะครับผมอารมณ์เหมือนของแถมอะไรประมาณเนี้ย ส่วน เอส เจ็ด เอส เจ็ด จะขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม ถ้าผมกด เอส เจ็ด เนี่ยจะได้สี่เซตนะโปรโมชั่น สองพัน อ่าอารมณ์เหมือนของแถมในโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งประมาณนี้ หรือใครจะเอามากดกาชาก็ได้นะหรือว่ากดกระเป๋าหรือว่ากดกล่องห้าสิบใหม่ก็แล้วแต่คุณจะเลือกนะคุณดูกาชาลูกละห้าสิบ point นะแต่ถ้าเอาสิบลูกจะเป็นสี่ร้อยห้าสิบ point นะ ประมาณนี้นะครับผมมา แล้วก็มีตัวละครพันผมรีวิวตัวละครพันไปยังวะนี่นะคุณดูตัวละครพันใน ในคลิปในคลิปที่เลเนี่ยเนี่ยในคลิปเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยเออตัวละครพันนะเออไอ้เชี่ยเบอร์นิดหน่อยนะดูบอกแล้วตีสามอ่ะ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นตัวละครเช่านะคุณดูตัวละครเช่าก็ความสามารถเท่าตัวพันนะหากใคร ไม่มีตังเติมพันหนึ่งนะคนดูก็สามารถมาติดต่อที่แอดมินได้นะดูวันละยี่สิบบาทนะความสามารถก็จะเท่าตัวพันนะเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยอ่าประมาณนี้นะผมผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าตีสามนะคนดู เดี๋ยวผมแบบตื่นนอนแล้วก็ลงคลิปให้น้องๆดูเลยนะครับผมมา อันนี้จะเป็นของในกาชานะคนดูก็คือ drop ตั้งแต่ เอส สี่ จนถึง เอส เจ็ด นะครับผม ส่วนห้าสิบกล่องห้าสิบใหม่จะ drop ตั้งแต่ เอส สาม จนถึง เอส ห้า ถูกปะอ่านี่ กล่องห้าสิบใหม่จะ drop ตั้งแต่ เอส สาม จนถึง เอส ห้า นะครับผมส่วน กาชาหนึ่งร้อยห้าสิบจะ drop ตั้งแต่ เอส ห้า จนถึง เอส เจ็ด อ่าถูกแล้วนะประมาณนี้นะไม่งงเนาะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมแชร์หกกลุ่มนะคนดูได้รับตัวละครตามภาพเลยนะ วิ่งไวยี่สิบสามรีเลือดสิบเก้าแล้วก็ได้โปรโมชั่นห้าสิบด้วยเนี่ยคนดูได้กล่องห้าสิบด้วยสิบกล่องเนี่ยโอ้มาแชร์กันเลยนะคนดูแชร์หกกลุ่มได้ได้กล่องห้าสิบมาเปิดด้วยนะสิบกล่องแล้วกล่องเอาเวลาอยู่หกสิบกล่องนะครับผมประมาณนี้ อันนี้จะเป็นกิจกรรมออนเวลารับของนะออนหนึ่งชั่วโมงจนถึงสิบชั่วโมงนะครับผมประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรเยอะนะคนดูกับบอซีทอยซีนะบอซีทอยสตอรี่ซีนะครับผมส่วนมากที่อัปเดตก็จะเป็นกล่องสามร้อยนะคนดูเออผมยังไม่ได้บอกผมยังไม่ได้บอกผมยังไม่ได้อธิบายกล่องสามร้อยเลยนะคนดูเติมสามร้อยจะได้กล่องหนึ่งนะเติมพันหนึ่งก็จะได้สี่กล่องนะบอกไปยังวะนี่นะครับผมในโปรโมชั่นในในโปรโมชั่นนะคนดูแถวแรกนะครับผมผมชอบแบบมองสลับกันนะเพราะว่ามันขัดใจนะผมความจริงแล้วไอ้กล่องห้าสิบใหม่เนี่ยคนไปอยู่ช่องแรกนะคนดูผมผมขัดใจตรงนี้นะประมาณนี้นะผมโปรโมชั่นหน้าไอ้มินก็จะทำการแก้ไขนะครับผมอ่ะกล่องบล็อกสี่นะคนดูเติมสามร้อยจะได้หนึ่งกล่องนะเติมพันจะได้สี่กล่องนะครับผมซึ่งในรหัสลีมีทั้งหมดแปดกล่องนะซึ่งก็จะเติมเท่าไหร่วะก็จะเติมนี่นี่จะก็จะเติม สองพัน นะเติมพันได้สี่กล่องเติม สองพัน ได้แปดกล่องเออเออเบอร์นิดหน่อยนะครับผมมาเดี๋ยวผมไปทีละอย่างเดี๋ยวผมจะเปิดทีละอย่างเลยมาเบอร์นิดหน่อยอย่าพูดวกไปวนมาวกไปวนมาเฮ้ยเบอร์จัดเลยยังไม่ได้นอนเลยแต่ก็นั่นแหละคอนโดเพื่อทำคลิปนะเพื่อทำคลิปให้น้องๆดูนะครับผมมาเดี๋ยวผมเปิดกล่องห้าสิบเลยปุ๊บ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 เปิดสักห้าสิบกล่องพอเฮ้ย drop มาตั้งแต่นี่ไงมี เอส ห้า ออกอยู่นะ เอส ห้า ออกอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ เอส ห้า กล่องห้าสิบใหม่เดี๋ยวกล่องห้าสิบใหม่เอาเรื่องอยู่นะอันนี้อะไร เอส แปด เอส แปด กูยังไม่ได้เก็บเข้าคลังใช่ปะอ่าอ่า เอส แปด เอส แปด ปึ๊บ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 นี่ไงนานนานๆทีนะจะบวกห้าจะออกนะคอนโดก็เป็นเขาเรียกว่ากล่องห้าสิบอ่ะก็ห้าสิบใหม่ก็ไอ้ไอ้บวกห้ามันก็ยังมีราคาอยู่นะเชียผมจะพูดบกไปวนมาอีกแล้วนอนน้อยไม่ใช่เหรอขอดูอย่างตีสามเนี่ยดูดูดูเวลาดูเวลาตีสามต้องดูเห็นปะศูนย์สามเห็นปะศูนย์สามนะครับผมปึ๊บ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 ผมเกิดเลยเปิดเลยห้าสิบกล่องแล้วที่โอ้โหแต่บวกห้าออกยากอยู่นะแต่นั่นแหละกล่องห้าสิบนะขอดูกล่องห้าสิบแชร์ได้มันก็จะออกยากสักนิดนึงนะครับผมมันทีเด็ดมันอยู่ที่กาชาแล้วดูกับกล่องกล่องบล็อกสี่นะอ่ามาคุณดูคิดว่าร้อยลูกเลยจะได้บวกเจ็ดกี่ชิ้นนะครับผมมาลุ้นกันบวกเจ็ดออกกี่ชิ้นวะเนี่ยสองชิ้นนะครับผมแล้วก็มีมีดโดดสูงเนี่ยนะมีดโดดสูงก็จะเป็นมีดนี่นี่มีดโดดสูงจะเป็นมีดขาวๆนี่แหละอ่า เอส หก ก็จะเป็นโกโกคูคล้ายๆกับ เอส ห้า นะแต่ เอส หก จะเป็นอีกร่างหนึ่งนะได้มาแล้วสองชิ้นนะขอดูอ่าสองชิ้นนะครับผม มาเปิดอีกสิบครั้ง โอ้โหบวกหกออกเยอะจัดได้ปืนด้วยผมได้ปืน เอ เจ็ด มาแล้ว รอบนี้ได้ตัวกับปืนโอ้โห เอ เจ็ด ออกอีกนะนี่ rate ดีนะเขาดูดูดิ ดูดิได้ปืนออกได้ตัวออกเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเก็บแต่ เอ เจ็ด ไว้นะคอนโดแต่ เอ หก ก็คือออกออกเยอะเลยดูดิดูดิดูหัวดิคอนโดดูหัวดิดูหัวดิ ออกล้นๆน่ะเยี่ยล้นจัดอ่ะ แต่แต่ก็ยังมีบวกห้าอยู่นะคอนโดแต่ปืน โอ พี บวกหก อืม ผมขออนุญาตเก็บ เอ เจ็ด ไว้ในตัวนะ ผมก็อยากจะรู้ว่าร้อยชิ้นเนี่ยจะได้สักกี่ชิ้นอุ้ยรอบนี้มาจัดอะรอบเนี้ยเยี่ย รอบนี้มาจริงรอบนี้มาจริง อีกยี่สิบลูกนะยี่สิบลูกก็จะได้อีกนะครับผมโอ้ ลั่นลั่นไปลั่นลั่นไปลั่นลั่นไป แต่มีโดสูตรออกเยอะอยู่นะ มีโดสูตรออกเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง เยอะจริงมีโดสูตรอ่ะยะ อืมลั่นจริงลั่นจริง นี่ไงได้กี่ชิ้นแล้วเนี่ยห้าสิบลูกครึ่งทางแล้วครึ่งทางได้กี่ชิ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้เก้าชิ้นแล้วเว้ย โอ้โหรอบนี้ออกหนักจัดอะได้สี่ชิ้นเลย เอ เจ็ดอะโอ้โห มันอยู่ที่ดวงจริงๆว่ะคนดู รอบนี้ยังได้สี่ชิ้นเลยอ่ะ รอบนี้ได้สี่ชิ้นเลย อืมมาออกอีกสิบกล่องไปอีกสิบลูกไปโอ้ได้กาชาได้กาชามาเปิดใหม่นะรอบนี้ได้สามชิ้นนะ โอ้โหรอบนี้ตัว เอ เจ็ด อีกสามชิ้น ดวงดียังวะเชี่ย ดวงดีจริงทนดูดวงดีจริง เดี๋ยวหาหน้าหน้ามาแอดมินอีกไอ้เหี้ยไม่ได้หน้ามาแอดมินเด้อมันอยู่ที่ดวงเด้อ โอ้โหขอดู ร้อยร้อย ร้อยกาชาได้มาแล้วไปเปิดให้หมดเลย โอ้โหหมดยังหมดแล้วนะครับผมอ่าหมดแล้วนะครับผมผมได้ได้เอเจเยอะอยู่นะ อืม มีกระเป๋าสิบห้าล้านกระเป๋าสิบห้าล้านจะเป็นกระเป๋าไดโนเสาร์โอ้ เอ้ยผมเผลอเก็บหัวเอ้ย ปืน เอ เจ็ด มา ผมเผลอเก็บ เอ เจ็ด หรือเปล่าวะไม่แน่ใจเบอร์เบอร์อยู่ได้ไอ้เหี้ย นอนน้อยอะก็ดู ขอเก็บมีดก่อนมีดโดโซนขอเก็บก่อน อ่า ประมาณนี้นะครับผมอุ้ยคนดูว่าร้อยร้อยชิ้นร้อยกาชาได้ เอ เจ็ด ประมาณนี้คนดูว่าคุ้มปะ คนดูว่าคุ้มไหม อ่า ร้อยลูกนะคนดูร้อยลูกโปรโมชั่นสองพัน มาเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเลยนะครับผมต่อมาก็จะเป็น บ็อกซ์บ็อกซ์สามร้อยนะคนดูเติมพันหนึ่งได้สี่อันเติมสองพันได้แปดอัน drop ตั้งแต่ เอส หก จนถึง เอส แปด ไปเลยนะครับผมโอ้โห สุดจัดอะโอ้ย ไอ้เหี้ยทีแรก เอส แปด ก็ออกเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยทีที่สอง เอส แปด ก็ออกเลยทีสามไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยทีสาม เอส แปด ก็ออกเฮ้ยทีสี่ก็ เอส แปด ก็ออก เฮ้ยทีโอ้นึกว่าทีห้าไอ้เหี้ยทีห้าไอ้เหี้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้โหคุณดูคุ้มไหมคุณดู กล่องสามร้อยคุ้มไหมอ่ะไอ้เหี้ย เอส แปด ออก มี เอส หก ออกชิ้นหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยแต่ที่เหลือเป็น เอส แปด กับ เอส เจ็ด อ่ะไอ้เหี้ยดูดิ เอส แปด ห้าชิ้นโอ้โห จะหาว่าหน้าไม้แอดมินปะเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ได้หน้าไม้แอดมินนะครับผมประมาณนี้นะคนดูก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับ โปรโมชั่นใหม่ ToystoryZ นะครับผม กับผมเลวสุดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครอยากตามเลมาเล่นนะคนดูลิงก์กลุ่มใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมฝากไว้ด้วยกันสำหรับบอทีทอยบ๊ายบาย